วันนี้พามารับบุญนะครับ วัดป่าภูรวกอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลวงปู่ภาคภูมินะครับ ศิษย์สายกรรมฐานหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ อันนี้หลวงปู่ก็ จัดสร้างมา 3-4 ปีแล้ว ยังไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ย พญานาคฐานใหญ่มากๆครับ รอบข้างก็จะเป็นวิวสวยงามนะครับ วิวสวยงามมากๆเลย ดูครับวิวสวยงามมากๆ อันนี้อยู่ จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจาคีรี เรามาชมกัน